สวัสดีจ้า สวัสดียามแลงนะจ๊ะ สวัสดีตอนเย็นเด้อ มาช้าจ้ะ หัวฟู <laughs> หายไปทั้งวันนะทุกคน เออ นะ มา อาจจะช้า มาช้า แต่ก็มานะ ทุกคนนะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกทุกคนนะคะ นะ ไม่ช้าใหญ่จัดกันเลยดีกว่านะ ทุกคนคงทราบเนาะ มันไปกินหมู หมูหันเนาะ นะ หมูบิน หมูบิน นะ ทุกคน เป็นไง เห็นไอ้บักคุขี่ไหมฮะ ไอ้คิงคองอ่ะ เขาใส่เสื้อ <laughs> ทุกคน เห็นไหม มันใส่เสื้อตัวใหม่ นะ เป็นไง ใส่กางเกงทหารจ็อกกิ้ง ใส่ถุงเท้าสีขาว ใส่รองเท้าหนัง ไอ้กางเกงทหารนะ ใส่ถุงเท้าสีขาว ใส่รองเท้าหนัง โอ้โห หล่อตายห่า ไอ้กระเป๋าอ่ะ มึงจะเหน็บไปหาพ่อมึงเหรอ ฮะ ไอ้เป๋ ไอ้เหี้ย กระเป๋านี่ไม่ห่างเลยนะ โอ้โห นะ ขนกันไปแดก หมูหันกันนะ หมูบิน หมูบิน เป็นไงคะทุกคน เห็นการกินของมันไหมคะ นะ ไม่เคยกินนะ ทำนะ แย่งกันแดกนะ เหมือนหมาตอมขี้อ่ะนะ หมูตัวเดียวกินกันสี่ห้าคน กระจอกว่า ฮะ โอ้กินไม่หมดเหรอ โอ้โห แย่งกันกิน คิดเอาทุกคน เห็นอีโคกไหม อีข้างๆอ่ะ กินไม่ได้สนใจลูกเลยเห็นไหม ลูกหิวอ่ะ เห็นไหม ป้อนกินเองนะ อีลิงอ่ะ ลูกมันป้อนกินเองนะ มันหิวนะ พ่อกับแม่อะไร พ่อนั่งควยติดแค่ แม่นั่งหีติดแค่ ไม่สนใจลูกเป็นไง กินก่อนไม่รอแล้วนะ นี่คือสันดานอีโคกนะ ไม่รอชาวบ้านนะ แล้วดูเด็กข้าวผัด ไปทุกคน เวลามันไปไหนทีนะ หรือว่ามันไปกินร้านอาหารนะ มันจะต้องมีข้าวผัด เพราะอะไร มันเอามักง่ายไว้ก่อนไง ข้าวผัดกินง่าย ลูกมันกินได้ เด็กๆกินได้ แล้วเป็นไงคะ แย่งกันแดก เป็นไง โอ้โห หมุบหมับ หมุบหมับ นะ ไม่เคยแดกกัน นะ รีบกินรีบจ้วงนะ ยิ่งอีคกนะ เห็นไหมทุกคน โอ้โห นะ นั่งนม นั่งนมติดไอ้โต๊ะ โต๊ะหมูหันนะ เห็นไหมคะ กินใหญ่เลย โอ้โห ดูลูกมันเด็ก นะ ลูกมันหิวนะทุกคน นะ แล้วเป็นไง พอกินหมูหันเสร็จเป็นไง ขอบคุณนะ น้องสาวนะ จากเมกาแหละ เอ้ย ให้ทั้งทีให้แดกแค่นั้นเหรอ ฮะ เอฟ ซี มึงอะ ผู้ใหญ่ใจดีมึงอะ จอกว่าเฮีย ให้แดกแค่นั้นอะ มันต้องมากกว่านี้แซ่ อะไร กินแค่นั้นอะ พันกว่าบาท มึงไปหลายคนอย่างเงี้ยนะ มึงต้องซื้อสักสองตัวนะ เออ แล้วมึงกินเด็ก ไหนจะเด็ก เด็กอะแทบไม่ได้กินเลยอะ หมูอะ นะ มีแต่ตัวแดกอะ นะ นะ ตัวแดก มีแต่ผู้ใหญ่นั่งแดกนะ อีควายแหมพาแม่มาเลี้ยงกูเห็นแม่มึงก็ไม่ค่อยแดกเลยอีโคกมึงก็แดกแดกก่อนเพื่อนนะอีโสโครกนะลิงมึงก็วิ่งเดินจงกรมอยู่นั่นน่ะทุกคนทุกคนเห็นนี่แต่ยาวมันกินเบียร์ไหม อีแต่ยาวมันเอาเบียร์กระดกเห็นไหมคะทุกคน แน่เป็นไง ไม่ปิดไม่บังแล้วนะคือมันคือทุกทีมันมันดื่มอ่ะเรารู้อยู่แล้วว่าอีแต่ยาวมันดื่มนะทุกคนนะมันดื่มกับอีแค่สมัยมันอยู่กับอีแค่อยู่กับอีเตี้ยมันดื่มอีแค่ชวนมันดื่มทุกเย็นอ่ะถูกไหมคะมันดื่มเบียร์แต่วันนี้มันลินโชว์เลยนะนะไม่สนใจเลยไหมคะไม่สนใจแล้วนะเอออีแต่ยาวแล้วอย่างเงี้ยเหรอคะจะไปสงสารมันไม่ต้องไปสงสารมันหลานมันก็ไม่ต้องไปสงสารนะเป็นไงพอมันได้แดงแล้วมันลืมตัวมันสมควรที่ให้สมควร ให้มันโดนใช้อย่างนั้นน่ะดีแล้วหลานมันน่ะอีอีอีแตดยาวอ่ะ อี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 กระเทยแตดยาวอ่ะนะอีอีลิลลี่อ่ะนะ นะไม่ต้องไปสงสารมันนะให้มันทำงานดักดังอยู่กับอีโคกอะแหละนะ ถ้าอะไรมันติดแล้วมันดื่มมันดื่มประจำนะกระดกเบียร์เป็นไงลินเบียร์โชว์นะส่วนลิงก็เดินจงกรมส่วนอีหมอยเป็นไงใส่กางเกงเข้าไปอยู่ในง่ามแตดเห็นไหมนะโชว์โชว์ง่ามแตดเป็นไงสามเหลี่ยมโอ้โห สวยตายห่าซื้อมาก็ไม่ได้ซักหรอกเสื้อผ้าใส่เลยสภาพอย่างพวกมึงอะเหรอดูก็รู้นะว่าโสโครกเป็นไงอีหมอยแต่งตัวอีโคกแม่มึงแต่งตัว <laughs> ทุกคนอีโคกแม่มึงอะก๊อปปี้มึงมาเลยนะฮะไซส์เดียวกันเลยดากเดียวกันเลยนะ ไม่เหมือนตรงอะไรรู้ป่ะ แม่มึงมีถุงตามึงมีถุงแตดไงอีเหี้ยนะแล้วเป็นไงทุกคนพอเสร็จกินหมูบิ่นนะเอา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 ลูกพี่ลูกน้องอีโคกมาด้วย เป็นไงทุกคนลูกพี่ลูกน้องอีโคกเป็นไงลูกเขาขวบห้าเดือนเป็นไงเขาพูดได้แล้วลูกอีโคกเป็นไงอีโคกลูกมึงเป็นไงวะฮะสี่เขาจะห้าขวบแล้วสี่ครึ่งยังอีอะโออะ อีอะอะไรของมึงอยู่นะฮะมึงอายไหมวะฮะลูกเขาสวัสดียกมือไหว้สวยกว่าลูกมึงอีกนะมึงนี่นะมึงอายไหมหรือว่ามึงไม่อายเป็นกูกูอายว่ะฮะลูกก็พูดได้เยอะกว่าลูกมึงอีกว้ายตายแล้วคุณนายโคกนะคุณนายขาเบียด แต่งตัวโอ้โหเป็นคุณนายใส่เสื้อขาวไม่ได้ดูสารล่างเลยอีเหี้ยนะเสร็จแล้วเป็นไงทุกคนไปนั่งซื้อลูกชิ้นแดก นะไปซื้อลูกชิ้นกินทำไมคะแย่งแดกนะไอ้นาส้นตีนนี่เขาหิวนะเพราะอะไรเมื่อเช้ามันกินไม่อิ่มมันกินแกงขี้เหล็กมันไม่ได้มักมันไม่ได้ชอบนะมันก็กะว่าจะมากินหมูบินแต่ว่าเออมันกินไม่อิ่มนะมาแย่งลูกชิ้นเด็กแดกอีกเป็นไงกูนะถ้าเป็นผู้ชายนี่นะมันต้องนั่งเออให้ผู้หญิงให้เด็กเขากินก่อนมึงเหี้ยอะไรเนี่ยฮะทีอย่างเงี้ยให้แต่ยาวมันถือกล้องแล้วมึงก็นั่งแดกนะแต่เวลาเขาทำตอนอยู่บ้านเขาทำงานกันนะมึงวางกล้องไม่ได้เลยไอ้ส้นตีนนะไอ้คิงคองไอ้หน้านอแตดนะโอ้หิวหิวมึงจะไม่หิวได้ไงไอ้เหี้ยนะไม่ใช่ของมักมึงไงแกงขี้เหล็กนะหมูบินก็กินกินได้แค่เนื้อมึงไม่ได้จกข้าวเหนียวแดกไงมันไม่ได้ของชอบมึงของชอบมึงก็คือของดิบไงไอ้ควายนะหืมแต่งตัวโอ้โหเป็นไงทุกคน <laughs> ใส่เสื้อตัวใหม่นะไอ้เสื้อที่เขาซื้อในห้างบิ๊กซีอะนะไอ้พันกว่าบาทนะนะโอ้โหไอ้เหี้ยเสื้อตัวเบ้อเร่อหัวนิดเดียวนะแล้วเป็นไงใส่รองเกงกางเกงทหารจ็อกกิ้งใส่รองเท้าขาว <laughs> ทุกคนนะไปนั่งกินลูกชิ้นโอ้ยเหี้ยผู้หญิงพวกผู้หญิงเขาไม่กินกันไอ้เหี้ยนี่หิวนะหิวแย่งเด็กแดกแย่งลูกแดกเป็นไงโอ้โหอีโคกบอกว่าไงลูกเอ่อลูกเขาอะคิ้วสวยนะอ้าวไม่สวยเอ่อขนคิ้วเยอะเอ่อลูกพี่ลูกน้องอีโคกเขาทักนะคิ้วดีคิ้วสวยนะอีโคกบอกเออดีโชคดีคิ้วมันมามาเป็นรูปเป็นร่างอ้าวจะไม่ดีได้ไงก็ลูกมึงพันลิงไงลิงมันขนเยอะไงนะเออเป็นนางงามอยู่ที่มุกใช่ไหมเออคงจะได้หรอกนะนางงามลิงเนี่ยฮะอีควายโอ้โหแล้วเป็นไงทุกคนกินกินขนาดกินหมูบิ่นกันเสร็จแล้วนะหาไม่กินลูกชิ้นนะไปนั่งตรงที่ที่สนามเด็กเล่นที่เขาเดินเล่นเออเด็กๆเล่นน่ะเสร็จนะเสร็จแล้วทำไมทุกคนอีหมอยมาเดินซื้อเสื้อผ้าฮะได้ข่าวว่าจะมีแควนเหรอคะอีหมอยโอ้โหมึงนี่นะไอเรื่องเสื้อผ้าเนี่ยนะเวลามึงตายอ่ะนะให้ลูกมึงอ่ะเอาไปใส่โลงแล้วเผาไปด้วยนะอีหมอยโอ้โหนะแหมจะซื้อกระโปรงทุกคนจะซื้อกระโปรงหมอยอยากได้กระโปรงเป็นเป็นลายผ้าถุงเป็นลายผ้าผ้าฝ้ายโถไม่ได้ดูสังขารเลยเหี้ยแหมไปโทษกระโปรงผ้าฝ้ายว่าใส่แล้วมันใส่แล้วไม่สวยอะทำนองว่าใส่ไม่สวยมันจะไม่สวยได้ไงก็ตัวมึงอย่างกระช้างเลยเหี้ยมันต้องคนตัวเล็กเขาใส่อีควายแกกะโหลกกะลาอยากแต่งตัวไม่รู้หีรู้แตกนะเบสเสร็จแล้วทำไมทุกคนนะกลับมาบ้านไอ้บักคุขี่นะ กลับมาซื้อเนื้อทำก้อยแดก ทุกคนคิดเอา มันซื้อก้อยที่เมืองไทย ซื้อเนื้อที่เมืองไทย เห็นไหมคะ มันมีตับอยู่นิดเดียว แล้วมันต่างกันไหมคะ ถ้าซื้อที่ไทยมันมีนิดเดียว แล้ววันนั้นน่ะ อีหมอยมา ตับเต็มจาน ทุกคนคิดเหมือนกันไหมคะ ก็มันเอามาจากลาว ตับควาย เออ มันเอามาจากลาว ถ้าตับเยอะๆ แต่ถ้ามันซื้อในไทย ตับมีก้อนเล็กนิดเดียว นะ เพราะว่าอะไร มันกินทั้งวันมันไม่อิ่ม มันไม่ใช่ของโปรดมันนะ ไม่ใช่ของโปรดของไอ้บักเป๋มันนะ ไอ้บักหนอแตดนะ ไอ้ไอ้ไอ้ปากสมะแจ๊ะ โอ้โหนะ เป็นไง พอตกเย็นมา อีโคกอะนะ ปกติอะถ้าผัว ถ้าคนอื่นกิน มันไม่ทำให้หรอก นี่ผัวมันจะแดก มันเลยต้อง มันเลยต้องทำทั้งๆที่มันก็เหนื่อยเมื่อยเห็นไหม มันก็พูดมันเหนื่อยมันเมื่อยเห็นไหมคะ เนี่ย มึงพวกมึงจะไม่อ้วนได้ไง พวกขี้อะแดกกันไม่รู้กี่คาบนะ แดกเข้าไปนะ แล้วก็นอนเนี่ย แดกข้าวเหนียวกันไปเนี่ย แล้วก็นอน มึงจะไม่อ้วนเป็นช้างกันได้ไง นะ ไอ้เฮียเป๋ก็ถูกใจไง ได้แดกของดิบเป็นไงทุกคน โอ้ยทนไม่ไหวรีบ อีโคกหั่นแทบไม่ทันอ่ะ แดกดิบๆ นะ ทีหลังมึงตัดขอบแตดมึงลงไปผสมด้วยอีโคกนะ มันจะได้ มันจะได้รู้ว่ามีกึบกับกึบกับ เออ เติมขนลงไปด้วย ขนหมอยมึงอะ เออ ให้มันติดขนหมอยลงไปหน่อย เออ มันจะได้มีระบบสัมผัส เออ ว่ามีขน <laughs> นะ ทุกคน นะ ดูสภาพพวกมันเดะนะ เออ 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 ไป ไป วันนี้ไปกินหมูบินไป เออ พาแม่ไปเลี้ยง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่จะกลับ โถ่ไอ้พวกขี้อ่ะ นะ มึงจะสร้างภาพกันไปถึงไหน นะ ไอ้พวกตอแหล นะ ไอ้พวก เป็นไง ไอ้บาคุขี่ก็พูดไง อ้าว พวกขาตองเหลืองมาทำอะไรกันที่นี่ อ้าว มึงก็รู้ตัวแล้วนี่ ฮะ ฮะ ไอ้ห้อย เออ เนี่ย ก็แปลว่าพวกมึงมาจอบไง มึงถึงได้รู้ว่าพวกช่องแฉเขาเรียกมึงว่าอะไร ฮะ ไอ้หน้าส้นตีน นะ ไอ้หน้าส้นตีน มึง มึงถึง มึงถึงไม่ได้ ไม่ได้ มึงถึงได้พูดว่า เออ ขาตองเหลือง เป็นไง เพราะว่าทุกคนเขาพูด มึงเลยเอาคำนี้มาใช้ไง ไอ้ควาย นะ ทุกคน มันจอบ มันเลยต้องรู้ มันเลยรู้ไง เออ ว่าช่องแฉเขาทำอะไรกัน ก็คุยอะไรกัน นะ เลยวันนี้เลยไม่ได้สอยเมียไง นะ เพราะต้อง ต้องพาแม่ยายไปเที่ยว นะ พา พาแม่เฒ่าไปเที่ยวนะ ลูกเขยที่ดี โถไอ้ส้นตีน นะ ทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ